วันนี้นะครับจะเอารถของบางเซนซ้อมก่อนนะครับ เอยโยอยู่กับผมแอคฟิมนะครับสำหรับวันนี้เราก็เดินทางมาถึง จังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่สนาม วี ไอ อาร์ ซี dragbike ก็วันนี้นะครับ จะเอารถของบางเซนซ้อมก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่เตรียมมาที่จะใช้ซ้อมแล้วก็เพิ่ง ประกอบเสร็จเมื่อคืนก่อนแล้วก็ปั่น dyno ไว้นะครับยังไม่ได้ลงพื้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการซ้อมตอนนี้สจก็เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันอยู่ในพิทกันดีกว่านะครับไป let's go เลยกัน
สทโอเคไหม <laughs> สท เป็นไงบ้าง เมื่อกี้ทำไมเป็นไร
เกียร์เข้าไม่สุด
เหรอต้องเจอสทเองนะ ถึงจะโอเคนะ ของจริง นัมเบอร์วันต้องสทกี้ ฝากเชียร์ด้วยนะครับฝากเชียร์สทกี้นะอัดคอง อัดคองสิบสี่ พี ดี เค โมโต กันไหน แม่งยากอยู่ ต้องพุทธของจริง
ก่อนจบปีเสือ เอ็น ซี เอ เจ็ดแปดเก้า ทุ่มสุดตัวแจกส่งท้ายปี มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ของรางวัลหลักล้านแจกตลอด สาม เดือน อาทิกระเป๋าหลุย สิบ รางวัล ลำโพงมาแชล สิบ รางวัล นาฬิกา Apple Watch สิบ รางวัล กระเป๋า Chanel สิบ รางวัล และรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สิบ รางวัล ใครอยากลุ้นรางวัลใหญ่แบบนี้ เริ่มต้นง่ายมาก เพียง add ไลน์แจ้งแอดมินมาที่ แอท เอ็น ซี เอ เจ็ดแปดเก้า
ไปแล้วครับ อัดคลองสิบแปด
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับรถของทางทีมงานที่ได้ลงพื้นซ้อมไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่านะช่วงแรกนะเมื่อกี้เราเทสไปนะครับก็ได้ประมาณ หนึ่งรันนะครับแล้วก็มีเวลาเรียกว่าพอปรับแต่งเซตได้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนท่อเสียก่อนนะเพราะว่าวันนี้ทาง บางเซเขาเตรียมท่อเสียมาประมาณห้าลูกด้วยกันนะครับน้องๆก็ยังมีเวลาในเรื่องของการไล่รถอีกสักหน่อยนะครับเวลาตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่ในเป้า ก็เดี๋ยวเราคิดเป้าแล้วก็ลองลองปรับดูนะครับนอกจากท่อไอเสียแล้วก็ยังมีอุปกรณ์อื่นที่เตรียมมาอีกหลายอย่างนะก็วันนี้เรายังมีเวลาทดสอบเพราะวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการซ้อมเต็มวันอีกหนึ่งวันนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะซ้อมอยู่ วันพฤหัสเนี่ยได้จนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็วันพุธเอ้ยวันศุกร์ก็จะซ้อมได้อยู่ระหว่างประมาณสี่โมงอ่ะห้าโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับแล้วก็เป็นพันเมตรนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมต่อว่าเราจะเปลี่ยนท่อไอเสียแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยที่ซ้อมไปเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของตอนช่วงออกตัวแล้วก็ เตะเกียร์สองนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ตัวขี่อย่างอาร์ตคองสิบสามก็จะต้องปรับตัวในเรื่องของการ หาตำแหน่งเตะเกียร์ที่ดีที่สุดนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันไป let's go
หลักเดิมลูกไม่เกินเจ็ด
<laughs>
บ้านสวนก็มานะครับเต้บ้านสวน เรื่องบุรีรัมย์พันเมตรนะครับใครมีอะไรก็สอบถามได้นะครับเรื่องบุรีรัมย์พันเมตรนะครับ ไหลแล้ว
ได้ไหม
ไหลแล้ว ไหล ไหลแล้ว
ยาว